ทนายสุรชัยหรือสำนักงานธรรมรังสีบอกว่าใครก็ตามที่ วิพากษ์วิจารณ์หรือทำให้ลุงพลหรือทนายความเสียหายเขาก็อาจจะใช้สิทธิทางศาล ก็กราบเรียนไปยังทนายสุรชัยและทนายธรรมรังสีนะครับ นะฮะผมเห็นด้วยนะครับถ้าใครใส่ดูหมิ่นประมาทใส่ความผู้อื่นทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายก็ฟ้องครับเห็นแกอ้างฎีกาฟ้องเลยครับ ดำเนินคดีไปเลยครับนะแต่อย่าลืมนะครับว่าการฟ้องบุคคลอื่นว่าหมิ่นประมาทโดยเฉพาะบุคคลที่ถูกฟ้องอย่างเช่นสมมติว่าเป็นผมเนี่ยผมเป็นอินฟลูเอนเซอร์ผมเป็นสื่อมวลชน นะเป็นอินฟลูเอนเซอร์และเป็นสื่อมวลชนทางสื่อมวลชนทางออนไลน์เนี่ยนะครับแล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ย นะผมเป็นบุคคลสาธารณะ นะครับในการที่ผมวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยผมไม่เคยบิดเบือนคำพิพากษาถ้าสมมุติว่ามีใครมาสมมุติว่าลุงพลมาฟ้องผมว่าบิดเบือนคำพิพากษาเนี่ย นะครับหรือใส่ร้ายลุงพลเนี่ยผมก็จะฟ้องกลับนะครับเป็นการฟ้องเท็จ นะและถ้าเบิกความก็จะเบิกความเท็จก็ฟ้องเท็จก็5 ปี นะเบิกความเท็จก็7 ปีนำสืบเท็จก็อีกเท่าไหร่ อีกเท่าไหร่7 ปีเนี่ยนะครับนะอีก5 ปีหรือ7 ปี นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็12 ปีติดคุก เพราะฉะนั้นถ้าทนายลุงพลคิดว่าทนายเดชาเนี่ยนะครับทำให้ลุงพลเสียหายก็ฟ้องได้เลยนะครับแต่ถ้ามันไม่เป็นความจริง นะผมวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตนะและอย่างหนึ่งผมเองก็เรียนจบเนติบัณฑิตผมรู้ว่าอะไรถูกหรือผิดนะก็ฝากไปยังทนายลุงพลนะครับว่าผมไม่เคยทำให้ลุงพลเสียหายลุงพลได้รับความเสียหายก็เพราะอะไรเพราะศาลตัดสินจำคุก นะศาลตัดสินว่า ลุงพลหรือนายชัยพลพรากเด็กอายุไม่เกิน15จำคุก10 ปี ประมาทเป็นเหตุให้น้องชมพู่ตาย10 ปีเป็น20 ปีสังคมทั้งประเทศ นะเกือบ 100% คนทั้งประเทศออกมาด่าและประณามลุงพล เพราะการกระทำของลุงพลใช่หรือไม่ฝากไปยังทนายสุรชัยนะครับ นะที่ลุงพลเนี่ยถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชังเพราะว่าศาลตัดสินจำคุกใช่หรือไม่เพราะการกระทำของลุงพลใช่หรือไม่ นะครับอันนี้ฝากไปนะครับนะลุงพลเนี่ยหรือนายชัยพลเนี่ยลูกความท่านเนี่ยโดนด่านะครับโดนด่าทั้งประเทศ นะเพราะการกระทำของนายชัยพลจำเลยที่1ใช่หรือไม่แล้วก็การที่ถูกด่าหนักมากก็คือว่า ตัวท่านทนายสุรชัยหรือทนายธรรมรังสีอะไรเนี่ยนะฮะทนายลุงพลกับลุงพลไปออกรายการ หลังจากศาลจำคุกโดยเฉพาะรายการเปิดปากกับภาคภูมิและรายการต่างๆมากมายนะเหมือนกับว่า ยังไม่ยอมรับผิดยังคิดว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์ ใช่หรือไม่เพราะการกระทำของท่านเองหรือเปล่าที่เดินสายออกทีวีใช่หรือไม่เลยโดนด่าหนัก นะครับใช่หรือไม่ มันไม่ได้เกิดจากการกระทำของ พี่เรวัตพี่แต้มหรือทนายเดชานะครับ และการที่ผมเนี่ยตั้งแต่วันที่ศาลพิพากษาเนี่ยมันมีข่าวนะข่าวจากศาลจังหวัดมุกดาหารที่เขาเรียกว่า press release ข่าวแจก ผมก็เอาคำพิพากษามาวิเคราะห์ตามนั้น นะว่าเนี่ยคดีนี้ไม่มีประจักษ์พยานคดีนี้ไม่มีกล้องวงจรปิดคดีนี้มีพยานแวดล้อมศาลเชื่อพยานแวดล้อมเชื่อพ่อแบมนะครับเชื่อ หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เส้นขน เส้นผมนะครับว่าเป็นเส้นเดียวกันก็เลยเชื่อว่าจำเลยที่หนึ่งชัยพลเป็นคนพาน้องชมพู่ไปตายบนภูเหล็กไฟ แล้วก็ศาลจับพิรุธจำเลย นะเนื่องจากคำพูดของจำเลยเนี่ยนะพูดภาษาชาวบ้านก็คือโกหก นะเอานี่พูดตรงๆเลยไปอ่านนะครับอ่านในคำพิพากษาย่อที่เป็นข่าวแจกครับประชาชนมีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์และใครก็วิจารณ์นะครับเพราะอะไร เพราะจำเลยที่หนึ่งชัยพลบอกว่าอะไรครับบอกว่า นางแตนเมียโทรหาชัยพลศาลก็ตัดสินว่าไอ้คำพูดของคุณเนี่ยนะมันมีพิรุธก็คือโกหกเพราะโทรศัพท์มีเครื่องเดียวเมียจะโทรหาผัวได้ยังไงนะครับอย่างเงี้ยคือมันตายน้ำตื้น พ่อแบมบอกเจอชัยพลจำเลยที่หนึ่งเวลา9 โมง 9 นาฬิกาเสร็จ9 นาฬิกาเศษ นะครับก็เป็นเวลาเดียวกันแล้วศาลก็จับพิรุธว่าพฤติกรรมของชัยพลน่าสงสัยอยู่ดีๆก็ไปบอกให้ พ่อแบมไปเบิกความต่อศาลหรือให้การกับตำรวจใหม่ว่าเจอกันตอน7 โมงทั้งๆที่พยานเนี่ยเขาเห็นเวลา9 โมงกว่า อันนี้ก็เป็นพฤติกรรมที่ดูแล้วเนี่ยน่าเชื่อว่าเป็นคนร้าย นะผมไม่เห็นบิดเบือนนะจะบิดเบือนคำพิพากษาไปทำไมเพราะฉะนั้นถ้าใครจะมาฟ้องผมหรือใครถูกฟ้องโดยอย่างไม่เป็นธรรม เนี่ยก็ต้องโดนฟ้องกลับครับ นะชัยพลหรือนายชัยพลหรือลุงพลเนี่ยทุกวันนี้ที่โดนสังคมด่าเนี่ยมันไม่ใช่เพราะผมเพราะพี่แต้ม เพราะพี่เววัฒน์หรือเพราะแอดคาราบาวไม่ใช่นะเพราะการกระทำของตัวเองใช่หรือไม่ครับ นะเพราะการกระทำของตัวเองใช่หรือไม่ครับแล้วก็ ทนายสุรชัยบอกว่าพวกที่เอาคอนเทนต์ลุงพลเนี่ย ไปจับทาง YouTube เนี่ยเอาไปทำมาหากินโอ้ยอย่าไปดูถูกคนอื่นนะครับ ก็เพราะปากประเภทนี้
นะพอเลือกตั้งเข้ามาแล้วก็ต้องมาจับมือกับประวิตรแล้วก็พลเอกประยุทธ์ซึ่งตอนนี้ท่านเป็นองคมนตรีนะขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ สมัยก่อนท่านเป็นพวกนายทหารยึดอำนาจ แล้วท่านก็บอกอีกไม่กี่วันจะคืนอำนาจให้กับประชาชนจะคืนความสุขให้กับประชาชนนะแต่ปรากฏว่าท่านอยู่นานครับ ท่านอยู่นานแล้วท่านไม่ยอมคืนอำนาจครับเพราะท่านอยู่แล้วแบบไงการเป็นผู้มีอำนาจมันสบายใจไปไหนมาไหนก็มีคนขับรถมีรถนำขบวน นะสื่อมวลชนก็ตามถ่ายรูปท่านก็ติดใจในอำนาจ หลังจากนั้นท่านก็สร้างรัฐธรรมนูญขึ้นมาเพื่อเอื้อประโยชน์พวกพ้องตัวเองจนถึงปัจจุบันนี้ สร้างสวขึ้นมา250คนใช่ไหมผมจำไม่ได้ ก็เอาไว้สำหรับเลือกท่านเป็นนายกตลอดกาล นะครับนะแล้วก็เป็นการปิดกั้นไม่ให้พรรคก้าวไกลสามารถเป็นรัฐบาลได้ไม่ว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยจะได้เสียง อันดับหนึ่งคือมีคนเลือกมามากที่สุดอาจจะไม่ถึงกึ่งหนึ่ง แต่ก็ไม่มีทางที่จะเป็นนายกได้เพราะยังมีสวของประวิตรกับประยุทธ์อยู่ซึ่งเขายึดอำนาจเขาวางกรอบมายาวนะครับก็แสดงให้เห็นว่าการยึดอำนาจของทหารไม่ได้ทำเพื่อประเทศชาติ ทำเพื่อตัวเขาเองนั่นนะ หลังจากนั้นก็มีการเลือกตั้ง นะครับพอเลือกตั้งคะแนนก็ ห่างกับพรรคก้าวไกลก็ทำไปทำมาก็เลยต้องตบัดสัตย์กันหมดนะครับ นะทักษิณก็ตบัดสัตว์เศรษฐาก็ตบัดสัตว์ชนน่านก็ตบัดสัตว์ อุงอิงเจซอฟต์พาวเวอร์หมูกระทะก็ตบัดสัตว์ยอมเสียสัตว์เพื่อชาติ นะหลายคนยอมโกหกตอแหลเพื่อจะได้มีโอกาสได้จัดตั้งรัฐบาล นะจนได้รับฉายาในปีที่แล้วจากผู้สื่อข่าวว่า รัฐบาลเขาเรียกอะไรผลัก อะไรแกงส้มนะ แกงส้มผักรวม นะครับก็หมายถึงว่าผลักก้าวไกลออกไปแล้วก็ไปผสมพันธุ์กันจากคนที่เคยด่าโคตรพ่อโคตรแม่ก็มาจับมือกันเรียกว่ารัฐบาล บุฟเฟ่คาบิเนตหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็พูดง่ายๆเพื่อไทยด่าประยุทธ์เพื่อไทยด่าลุงป้อม นะ พรรคประยุทธ์พรรคลุงป้อมด่าเพื่อไทยนะเพื่อไทยด่าภูมิใจไทยกัญชาเสรี นะไล่หนูตีแมวอะไรต่างๆไม่เอากัญชาต่างๆสุดท้าย นะก็เกิดเพื่อไทยการละครก็คือพูดง่ายรายการแหกตาประชาชนหรือไม่สุดท้าย สิ่งที่เพื่อไทยหาเสียงไว้เศรษฐา ทักษิณอุ้งอิงหาเสียงไว้ นะพอเข้ามา ได้คะแนนเลือกตั้งมาน้อยกว่าพรรคก้าวไกลก็จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ก็ผลักก้าวไกลไปแล้วก็ไปรวมอยู่กับพรรคของพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรก็คือทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับที่เคยหาเสียง นะครับวันนี้นะครับ ผมดูคำพูดของท่านนายกบอกว่าปี67ก็คือปีนี้แหละครับ เศรษฐกิจจะดีขึ้นกว่าปีที่แล้วแสดงว่าสิ่งที่ท่านพูดนั้นตรงกันข้าม ก็คือเศรษฐกิจจะแย่กว่าเพราะนั้นสิ่งที่ท่านพูดคือสิ่งที่จะไม่เกิดขึ้นจริงจริงไหมครับพี่น้องครับนี่ผมตรงไปตรงมานะครับก็มีหน้าที่ติดตามนโยบายพี่น้องช่วยกันนะครับอย่าไปยออย่าไปเชียร์รัฐบาลนะครับประชาชน ไม่ได้อะไรไม่ได้หาอะไรเลยนะครับนี่พูดตรงๆนะครับ การเชียร์รัฐบาลเนี่ยประชาชนไม่ได้อะไรอย่าไปยกยอมันยกเว้นมันเอาตังค์มาจ่ายแล้วก็เชียร์มันไปค่าโฆษณา ตอนนี้ทุกช่องสำนักข่าวต่างๆเนี่ยจากเดิมเคยด่ารัฐบาลกลายเป็นเชียร์รัฐบาล ไอ้ฝ่ายที่เคยด่ารัฐบาล ก็ได้รับเงินสนับสนุน นะจากฝ่ายรัฐบาลถ้ายังด่ารัฐบาลก็ไม่ได้ตังค์เพราะฉะนั้นตอนนี้ นักข่าวก็กลายเป็นฝ่ายเชียร์รัฐบาลก็เหลือแต่ช่องทนายเดชาเนี่ยครับช่องทนายคลายทุกข์เนี่ยที่ยังเป็นฝ่ายที่ติดตามนโยบายไม่ใช่ด่ารัฐบาลติดตามไอ้สิ่งที่คุณหาเสียงไว้สิ่งที่คุณพูดไว้ มันเป็นแค่น้ำลายแค่ลมปากเป็นการหลอกลวงประชาชนหรือไม่ นะครับ นายกเศรษฐาบอกว่าเมินความเห็นของธนาคารแห่งประเทศไทยโอ้ยแบงก์ชาติเนี่ยเขาเป็นกลาง สิ่งที่เขาพูดเนี่ยเราต้องรับฟังเพราะเขาไม่ได้มาเล่นการเมืองกับคุณเศรษฐาด้วย เพราะนั้นก็ฝากท่านนายกนะครับอย่าไปเมินครับเนี่ยผมอ่านเนี่ยเขาบอกว่าเมินครับ นะ ธนาคารแห่งประเทศไทยแนะทบทวนเงินดิจิทัล เขาไม่อยากให้เดินหน้าต่อประเทศชาติจะชิบหาย ถ้าอยากจะหาเงินมาแจกเนี่ยความเห็นส่วนตัวนะ เศรษฐาคุณก็ไปเอาเงินคุณกับทักษิณรวมกันเนี่ยคุณรวยแต่หากันแล้วสองคนเนี่ย เศรษฐาก็รวยเป็นพันล้าน ทักษิณก็มีเป็นแสนล้านคุณไปรวบรวมแล้วก็เอาเงินมาแจกประชาชน นะครับ ไม่ใช่ว่าประเทศจะเสียหายคุณก็ทำประชานิยมเพราะว่าคุณเคยหาเสียงไว้ ว่าคุณจะกู้เงินมาแจกก็คุณบอกเองนะครับเนี่ยวันนี้ผมติดตามข่าวเนี่ย นะครับติดตามข่าวเนี่ย จากช่อง3เนี่ยเขาบอกว่าอะไร เศรษฐามั่นใจปี67เศรษฐกิจดีและพูดหยาบๆแล้วคุณ นะ นะครับแล้วคุณจะเป็นไง ไปกู้เงินมาแจกทำไมเนี่ยเมื่อคุณบอกเศรษฐกิจดีธนาคารแห่งประเทศไทยเขาเตือนแล้ว คุณก็ต้องฟังเขาบ้างสิครับ